เรามาดูกันนะครับว่า Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม โฉมใหม่ล่าสุดมาติดเป็นโรลบาร์คู่ตัวนะครับ จะออกมาอยู่ในลักษณะนี้เลย ด้านข้างนะครับ จะเสริมด้วยโรลบาร์คู่ตัว แล้วก็ตัวของคิ้วล้อ อาร์ บี เอส นะครับ เป็นงานตรงรุ่นความพิเศษคือตรงนี้ครับ เวลาคิ้วล้อของ อาร์ บี เอส นะครับ มันจะเต็มรูปแบบแบบนี้เลย ส่วนโรลบาร์จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับเลียนแบบมาจากสีของงานคู่ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้า request นิดนึงครับว่าเอาฟองน้ำในการกันรอยนะครับ ไม่ให้ตัวของโรลบาร์นะครับ แล้วก็ตัวของตัวรถกระทบกัน แต่ว่าถ้าไม่มีฟองน้ำมันก็จะแนบชิดลงไปอีกนะครับ สีเป็นระบบ ทู เค สีรุ่นเดียวกับรถนะครับ ส่วนตัวของ liner ข้างๆถอดออกไว้ ไม่ได้ตัดไม่ได้แกะไม่ได้เจาะนะครับ แบบนี้เลย อันนี้คือในร่ม นี่กิ๊บกิ๊บนะครับ ฟองน้ำมันดูใกล้ๆ มันดูเหมือนโตนะครับ แต่ดูไกลๆนะครับ เรียบเนียนเลยนะ ตัวของเอ่อ wildtrak นะครับ เขาจะไม่มีตัวของเหล็กหรือพลาสติกตรงนี้นะครับ อันนี้มองตรงๆครับ ส่วนตรงกลางนะครับ เป็นไฟเบรกแบบนี้ แจ้งได้นะครับ ว่าจะเอาไฟเบรกหรือไม่เอานะ เดี๋ยวเราลองไปดูภาพรวมจากข้างหน้ากันบ้างว่าจะเป็นยังไงนะ ข้างหน้านะครับ นอกจากตัวของคิ้วล้อโรลบาร์แล้วนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นกระจังของแรปเตอร์นะครับ แล้วก็ใส่สกู๊ปหน้านะครับ เป็นสีดำตัดกับสีแดง ให้มันดูลงตัวและดุดันยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แบบนี้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ